หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้เราช่องมีมี่ทับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ ชา
channel นะคะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
วันนี้
Roblox ด่าน
ผลไม้บล็อก
โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ครับ
กัดอย่าไปทับพ่อ
เราจะมาทำคลิปสุ่มผลนะครับเราจะมาทำคลิปสุ่มผล เราจะสุ่มไม่ได้ผลดีแต่ตอนนี้เราใช้ผล ผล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  ผลแสงนะคะ เราจะสุ่มกันเลยทุกคน เราจะสุ่มกันเลย เราต้องรอนะคะรอนานหน่อยเพราะว่าคนสุ่มนะพูดเยอะ คนสุ่มพูดเยอะเยอะเลย โอ้เรารอนานมากเลยทุกคน เฮ้ยได้แล้วทุกคนได้แล้วรอ มาแล้ว เอาทุกคนมันไม่สุ่มให้เราอ่ะ มาแล้วทุกคน เกือบเกือบบอกว่าพ่อค้าโกงเงินเลย วันจะมาขอเขาจะมาขอผลเราทุกคน รอรอ รอ รอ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  เราได้ธรรมดาทุกคน สุ่มอีกทุกคนเราจะสุ่มอีก สุ่มอีกเรื่อยๆเลยทุกคน สุ่มสุ่มเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆ ตอนนี้เงินเราเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่สิบสองบาททุกคน โอ้ว้าวทุกคนว้าวว้าวว้าว ทุกคนถ้าเราได้แดงอะแปลว่า เออคนดีเลยอะ ได้อะไรทุกคน ได้ตำนานนั่นเองทุกคน ผลในตำนาน ผลแสงจะเขาเรียกว่าตำนานเหรอเราจะได้ผลแสงนะทุกคน มีใครอยากได้ผลบ้าง ใครอยากได้ผลแสงมาดูที่ใต้คอมเมนต์นะทุกคน เราจะไปหาคนที่อยากได้ผลแสง เราจะหาผลแสงกันก่อน ใครอยากได้ผลแสง ขายผลแสงผลละสิบบาท ผลแสงผลละสิบบาท เราจะเราจะเอาไปแจกนูบตัวนั้นนูบตัวนั้นไม่ผลแสงแล้วทุกคน เราจะเอาผลแสงวางทีละจุดนะทุกคน หนึ่ง สอง เฮ้ยทุกคนผลแมกมาสามารถเดินได้อยู่บนน้ำ สุ่ม อยากได้แมกมาทุกคน เราเผลอไปกินผลแสงอ่ะเราอยากได้แมกมา เออทุกคนเราจะไปอัพตรงนี้กันต่อ สถิติเขาเรียกว่าสถิตินะทุกคน เราเราจะอัพสถิติ ผลไม้ ได้แล้วทุกคนสุ่มก็ลองอยู่ แล้วก็ลองสุ่มอยู่นะทุกคน ถ้าเราได้แดงแปลว่าผลแมกมานะทุกคน ผลแมกมาผลแมกมาผลแมกมา แมกมานะทุกคนเราจะเราจะเอาแมกมา เราจะเอาแมกมาให้ได้นะทุกคน เราจะเอาแมกมา ผลอะไรเอาวางไว้ก่อนนะทุกคน เราอยากได้ผลแมกมา แม็กมาต้องได้เลยทุกคน แม็กมาต้องได้ละ ถ้าไม่ได้นี่คือไม่ได้เลย เราจะ เอาออก แล้วก็สุ่มต่อนะทุกคนสุ่มเรื่อยๆ สุ่มเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆสุ่มเรื่อยๆ สุ่มเรื่อยๆ เพราะเขาพูดเยอะเนาะทุกคน ขนาดเรายังอ่านไม่ทันเลยอะ อ่านไม่ทันเลยอ่านไม่ทันเลย อาจารย์จำเราจะสุ่มได้ไหมนะทุกคน เราได้เรากำลังจะเรากำลังรอจะสุ่มนะทุกคน ธรรมดา สมัยสามอย สานัน หายาก ธรรมดา สมัย สมัน ธรรมดาสมัยธรรมดาสมัย สมัยสมัยสมัยธรรมดา ตำนานสมัยสมัยตำนานธรรมดาสมัย ธรรมดาหายากสมัยหายาก ทำสมัยสมัยธรรมดาตำนานหายาก ตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม เฮ้ยทุกคนเราได้สาไหมอ่ะ ทุกคนนั้นสุ่มได้ผลอะไร สวัสดีเราได้ผลนี้นะ เอ้ยแม็กมาอยากได้ เราจะไปสุ่มกันต่อ มันเหลือตั้งเยอะเลยทุกคนอีกครั้งนี้ครั้งเดียวก็จะจบแล้วทุกคน ได้แล้วเหรอคะไอพีก็ไป อยากกิน ได้หรือเปล่า ไอ้เวนไปเงา ใช่ไหม แต่ความต้องการให้ใครมาก็ช่วยดูแลความเหงาเหลือเพียงแค่เราจับมือ มันโสดอยู่ใช่ไหม มันเป็นเพราะรักที่บอกมาจาน ที่ว่ามันเป็นเพราะคำว่า เฮ้ยทุกคนกำลังกำลังจะได้สุ่ม มันแบบ ทำใดๆเป็นแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นต้องไปหลักอยู่คนเดียวบ่คือใคร จูสุ่มคนสุ่มแล้ว ปังปัง รอรอนานมากทุกคน หายากตำนานสมัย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  สมัยธรรมดา ธรรมดาตำนานตำนานตำนานสมัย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 หายากหายากหาย รอทุกคนรอ เราได้สมัยเอาเอา เอาคืนมา มาปิดช่องกันเลยพี่มี่มาปิดช่องพี่มี่มาปิดช่อง มาปิดช่องกันเถอะ มาปิดช่อง บ๊ายบายนะทุกคน
เอาใหม่ ปิดช่องเลยเหรอ
ปิดช่อง
โอเคค่ะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มาดูคลิปเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตาม
ไลค์กด subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ที่ท่านที่มานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย